สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกกำหนดการและสคริปต์พิธีกรแบบละเอียดที่สามารถนำไปใช้จริงได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูกำหนดการและสคริปต์พิธีกร กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ มีเทคนิคดีๆในการเป็นพิธีกรมาฝากกันตลอดค่ะ สำหรับกำหนดการอย่างละเอียดนะคะ ในพิธีลงนามถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เราจัดขึ้นณวันที่เท่าไหร่เราก็ใส่ไปสถานที่ใดก็ระบุไปนะคะ เริ่มด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่พร้อมกันณบริเวณพิธี ต่อจากนั้นเมื่อประธานเดินทางมายังบริเวณพิธี ประธานพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าประจำจุดยืน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลังจากนั้นประธานพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ค่ะ เมื่อประธานพร้อมผู้บริหารถวายความเคารพเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะจัดให้มีการลงนามถวายความอาลัยตามลำดับค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสคริปต์พิธีกรต่อ ท่านใดสนใจจดและนำไปใช้ได้เลยค่ะ ตัวอย่างสคริปต์พิธีกรพิธีลงนามถวายความอาลัย ขอเรียนเชิญผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน พร้อมกันณบริเวณพิธี เพื่อร่วมในพิธีลงนามถวายความอาลัยค่ะ เมื่อประธานในพิธีเดินทางมาถึงและพร้อมแล้ว พิธีกรเริ่มกล่าว เรียนท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ตามที่สำนักพระราชวังได้ประกาศว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้จัดพิธีลงนามถวายความอาลัยในวันนี้ ในลำดับแรก ขอเรียนเชิญทุกท่าน ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อได้ถวายความเคารพแล้ว ขอเรียนเชิญลงนามถวายความอาลัยตามลำดับค่ะ ภายหลังเสร็จสิ้น ขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกัน ช่วงท้ายพิธีกรกล่าวปิดท้ายแบบนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ร่วมในพิธีลงนามถวายความอาลัยในวันนี้ค่ะ